กระบวนการการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสานสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกาย โรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสานเป็นโรงเรียนสหศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามุกดาหาร สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ตั้งอยู่เลขที่ 105 ตำบลมุกดาหาร อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร บนเนื้อที่ 80 ไร่ มีนายเมฆสุวรรณวังวงศ์ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน และนายจิระโภคสวัสดิ์ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ปัจจุบันโรงเรียนมีครูปฏิบัติการสอน 28 คน พนักงานราชการ 1 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน ลูกจ้างประจำ 3 คน นักเรียน 609 คน ปัจจุบันกิจกรรมทางกายเป็นสิ่งจำเป็นในการพัฒนาสุขภาพของนักเรียน ทั้งทางร่างกายและจิตใจ การส่งเสริมให้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง และช่วยให้นักเรียนมีสมาธิและผลการเรียนที่ดีขึ้น กระบวนการการส่งเสริมกิจกรรมทางกายของโรงเรียนนวมินทราชูทิศอีสานมีดังนี้ 1. การเตรียมการ มีการกำหนดนโยบายส่งเสริมกิจกรรมทางกายในโรงเรียน จัดทำแผนปฏิบัติการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย แต่งตั้งคณะกรรมการหรือผู้รับผิดชอบในการดำเนินงาน ทางโรงเรียนมุ่งเน้นให้นักเรียนทุกคนมีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรมทางกายอย่างสม่ำเสมอ และเหมาะสมกับวัย ส่งเสริมการนำกิจกรรมทางกายมาบูรณาการในการจัดการเรียนการสอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนวิชาพละศึกษาที่มีคุณภาพ และหลากหลาย พัฒนาและปรับปรุงพื้นที่ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมทางกาย ส่งเสริมการสร้างบรรยากาศที่กระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวัน รวมถึงสร้างความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ในการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการส่งเสริมสุขภาพของนักเรียน 2. ปฏิบัติการ ทางโรงเรียนได้มีการส่งเสริมกิจกรรมทางกายได้แก่ กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด การแข่งขันฟุตซอลระหว่างห้องเรียนต้านยาเสพติด การแข่งขันฟุตบอลประเพณี ปัญจมิตรครับครั้งที่ 2 การพัฒนาศักยภาพแกนนำและพัฒนาเครือข่าย To be Number One ร่วมแสดงรำวงแก้วมุกดา ในงานลอยกระทงจังหวัดมุกดาหาร ร่วมแสดงในงานบุญกฐินวัดศรีทองบุญ จังหวัดมุกดาหาร กิจกรรมค่ายลูกเสือ ยุวกาชาดผู้บำเพ็ญประโยชน์ การฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก โครงการป้องกันการตั้งครรภ์ไม่พร้อม การอบรมอนามัยเจริญพันธุ์ การลดการรังแกกันและสร้างเสริมสุขภาพจิตในเด็ก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด การนำเสนอผลการดำเนินงาน To be Number One จังหวัดมุกดาหาร ณ เมืองทองธานี ชมรม To be Number One ร่วมแสดงในงานสภากาแฟ พิธีเปิดงาน กีฬาสาสุขสัมพันธ์ โครงการทักษะทางน้ำและความปลอดภัยทางน้ำแก่นักเรียนในสถานศึกษา การแข่งขันกรีฑาในรายการพลทรายมินิมาราธอน ดงมอนมินิมาราธอน การแข่งขันแค่แสดรันครั้งที่ 2 รองชนะเลิศอันดับ 1 กีฬาเทควันโดประเภทต่อสู้กาฬสินธุ์เกม รางวัลชนะเลิศตุ้มโฮมวอล์กรัน 2024 คำชะอีมินิมาราธอน รางวัลเหรียญทองการแข่งขันแอโรบิกในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 และกิจกรรมมัธยมกีฬามุกดาเกม 3. ติดตามประเมินผล กระบวนการติดตามและประเมินผลของโรงเรียนแบ่งออกเป็น 3 ขั้นตอนหลักได้แก่ 1. การวางแผน เป็นการกำหนดรูปแบบกิจกรรม เป้าหมาย และเกณฑ์การประเมิน 2. การดำเนินการ เก็บรวบรวมข้อมูลผ่านการสังเกต แบบสอบถาม และสัมภาษณ์ 3. การวิเคราะห์และสรุปผล ประเมินผลจากข้อมูลที่ได้และปรับปรุงแนวทางการดำเนินงาน จากการประเมินที่ผ่านมาพบว่านักเรียนมีความกระตือรือร้น และมีส่วนร่วมในกิจกรรมเพิ่มขึ้น สุขภาพของนักเรียนดีขึ้น เห็นได้จากอัตราการเจ็บป่วยที่ลดลง และกิจกรรมทางกายช่วยเสริมสร้างวินัย และความมีระเบียบวินัยในห้องเรียน 4. การเผยแพร่ การขยายผล ประชาสัมพันธ์ การเผยแพร่และประชาสัมพันธ์กิจกรรมทางกายมีบทบาทสำคัญ ในการสร้างการรับรู้และกระตุ้นให้เกิดความสนใจ ในการมีส่วนร่วมของนักเรียน ผู้ปกครอง และชุมชนโดยรอบ ซึ่งจะช่วยให้เกิดผลลัพธ์ที่ยั่งยืน และขยายผลไปยังโรงเรียนหรือหน่วยงานอื่น ๆ ได้ ซึ่งทางโรงเรียนของเรามีเป้าหมายในการเผยแพร่ และขยายผลกิจกรรมทางกายดังนี้ 1. สื่อออนไลน์ ใช้โซเชียลมีเดีย เว็บไซต์ และแพลตฟอร์มดิจิทัล ในการเผยแพร่ข้อมูล 2. กิจกรรมภายในโรงเรียน จัดนิทรรศการ การแข่งขัน การเวิร์กช็อปเพื่อสร้างความสนใจ 3. การจัดอบรมและสัมมนา ถ่ายทอดความรู้และเทคนิคให้แก่ครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้อง จากการดำเนินงานเผยแพร่และประชาสัมพันธ์ที่ผ่านมาพบว่านักเรียนและครูมีการตื่นตัว เข้าร่วมกิจกรรมเพิ่มมากขึ้น ชุมชนให้การสนับสนุนมากขึ้นผ่านกิจกรรม เกิดเครือข่ายความร่วมมือกับโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ ในการส่งเสริมกิจกรรมทางกาย